แพรวแพรวถอยถอยมาฟุตหนึ่ง ไม่ต้องไปรักกันมาก ให้ลุงลุกขึ้นมาถอยมาอีก
หนูก็อยู่ของหนูตรงนี้อยู่แล้วนะ
พื้นที่วัดก็เยอะแยะ ไปอยู่ติดอะไรกันขนาดนั้น ห่างกันประมาณ2 เมตรก็ได้
มีแต่คนขยับเข้าหาหนู โอ้หนูไว้ยาวมากเลย
จอยเอ้ย เอาสูบบุหรี่เสร็จแล้วเดี๋ยวมาตัดเดี๋ยวตัดตรงนี้ต่อนะ ลองตรงสูง ให้ พี่แอนเขาลุยซอยไปก่อน น้องโจยี่สบายเลยวันนี้มีคนซอยผมให้ พี่แอนก็สบายเลยมีคนตัดผมผู้ชายให้อีก <laughs> สูบบุหรี่ควันขโมงช่างโจยี่ นั่นแหละ2 นิ้วสั้นหน่อย นั่นแหละ สมาคมไทยบาร์เบอร์ TBA นะครับร่วมกับสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ จัดมหกรรมออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะครับณวัดหนองใหญ่ เขตสายไหมกทมทุกวันเสาร์นะ8 โมงเช้าถึงเที่ยงนะ นายเกรียงไกรเม่นคล้าย อาจารย์นิฐายห่วงว่าที่นายกสมาคมไทยบาร์เบอร์และ นายนิติศาสตร์สัพพสอนนะ ร่วมทั้งอาจารย์ใหญ่สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่นะ จัดมหกรรมนะ สร้างอาชีพสร้างโอกาสให้กับชาวบ้านทุกวันเสาร์8 โมงเช้าถึงเที่ยง ลุยไปเลย สร้างโอกาสสร้างรายได้เพื่อคนไทยทุกคน